สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาแบ่งปันเอ่อไอเดียเนาะ ส่วนว่าคำถามที่เราได้มาตอนนี้ก็คือถามว่า เอ่อหนูเฮ็ดเวียกมาหลายปี แต่ไม่ขึ้นเงินเดือนไม่เลื่อนตำแหน่ง เอ่อบริษัทจ้างคนใหม่มาเพิ่ม ที่มีตำแหน่งสูงกว่าและเงินเดือนมากกว่าหนูรู้สึกว่าท้อและน้อยใจมากเลย ควรทำอย่างไร โอเค อ่าสำหรับตอนนี้เนาะเรื่องเฮาเว้าเรื่องความรู้สึกก่อน เรื่องความรู้สึกนี่ภายภายก็มีทั้งนั้นแหละที่ว่าตัวเองเป็นคนมาก่อนเนาะ พัดว่าเฮายังอยู่ตำแหน่งเดิม แล้วก็บ่ขึ้นเงินเดือนแล้วก็บ่เลื่อนตำแหน่งอันนี้เขาก็รู้สึกน้อยใจมันก็เรื่องปกตินั่นแหละ เออบัดนี้เรามาแชร์คำตอบกันเนาะ ถามว่าเป็นอย่างควรทำอย่างไร โอเคเอ่อโดยส่วนตัวนะอันแรกๆแล้วเราควรเช็คกับตัวเราเองสองอย่าง ก็คือว่าด้าน hard skill กับ soft skill โอเคส่วน hard skill นี้แม่นหยัง hard skill นี้หมายถึงเอ่อเครื่องมือต่างๆ ที่เราเอามานำใส่อยู่ในการทำงานของเราเช่นตัวอย่างว่าความรู้ความความสามารถเนาะเอ่อด้านเวียกที่เรากำลังทำนั้น เรื่องเอ่อเทคนิคต่างๆ ยกตัวอย่างว่าเรื่องคอมพิวเตอร์ Microsoft Office เอ่อระดับภาษาเราได้น้อยหรือหลายส่ำใด และอีกอย่างเนาะหน้าที่ที่ว่าเจ้านายมอบหมายให้อยู่ใน job description ของเรานะ เราสามารถเอ่อส่งเวียกงานทันเวลาหรือบ่และเราเป็นคนที่สามารถเอ่อเฮ็ดเวียกโดยอิสระได้ โดยบ่จำเป็นต้องมีคนมาทวงมาถามเวียกเฮาจึงส่งหรือว่าเฮาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบตัวเฮาเองเนาะบ่จำเป็นมีไผมาทวงมาถามเฮาสามารถเอ่อเฮ็ดเวียกทันเวลาภายในไทม์ไลน์ที่กำหนด เอ่อมาได้ อันนี้เราต้องเช็คกับตัวเราเองนะ ว่าเราสามารถเฮ็ดได้ดีอยู่ในระดับใดแล้ว โอเค ส่วนว่าปัจจัยที่สองนั่นก็คือว่าเรื่อง soft skill soft skill นี่เอ่อหมายถึงหยัง soft skill นี่หมายถึงเรื่องว่าทักษะต่างๆที่ว่ามีอยู่ในตัวเราเอง เช่นว่าเอ่อความสามารถในการแก้ไขปัญหาเนาะ คือว่าเวลามีปัญหามาต่างๆเราสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านั้นได้อยู่ในระดับใด และเรื่องประสานงานของเรานะคือว่าเราประสานงานกับทีมงานอยู่ในองค์กรของเรา โอเค หรือว่าทีมงานอยู่ในนอกองค์กรหรือว่าลูกค้านั่นเองเราสามารถประสานงานเอ่อได้ระดับใด และความพึงพอใจของลูกค้าต่อกับการบริการของเราความภาคภูมิใจของเอ่อหมู่เพื่อนที่เฮ็ดเวียกนำเราเขามีความรู้สึกดีต่อกับเราบ่ เขาเอ่อดีใจเขามีความ เอ่อภาคภูมิใจที่เฮ็ดเวียกอยู่กับเราหรือบ่เขามักเราบ่อันนี้เราก็ต้องเช็คกับตัวเองนะ และอีกอย่างหนึ่งเรื่อง mindset ของเฮาเฮาเป็นคนที่มี mindset ที่ดีสามารถเฮ็ดให้คนอื่น ที่เฮ็ดเวียกร่วมกับเฮานี่ก็เจ้ามีความกระตือรือร้น มีความคิดสร้างสรรค์ที่เฮ็ดเวียกอยู่กับเฮาหรือบ่ โอเค ตัวนี้เราก็ต้องเช็คกับตัวเองคือกัน และเรื่องความคิดของเฮานะเฮาเป็นคนที่มีความคิดบวกบ่เฮามีความคิดสร้างสรรค์สามารถเอ่อสร้างสรรค์แก้ไขปัญหาได้อยู่ในระดับใด ถ้าหากว่าเอ่อทักษะ หรือว่า soft skill และ hard skill ของเฮานะเฮาก็เฮารู้สึกว่าตัวเองเฮ็ดให้เฮ็ดมาดีละพอละ แต่ว่าเฮาบ่ได้รับในสิ่งที่เฮาควรจะได้รับเนาะ อันนี้เฮาก็ต้องขอนัดเอ่อเจ้านายมาลมกันนะแล้วเฮาก็แชร์ความรู้ความสามารถของเฮานะเอ่อกับเจ้านายเบิ่งเพื่อหาทางออก แต่ตรงกันข้าม ถ้าเฮารู้สึกว่า hard skill กับ soft skill ของเฮานะเฮามียังบ่ดีพอ อันนี้แหละเป็นคำตอบ โอเค อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ เป็นไงบ้าง แล้วก็ขอทบทวนโดยตัวเองอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ขอแชร์แต่ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ